อะไรมันดูจังเลย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวกันเนาะทุกคน บัดนี้ก็มาต่อ EP 2เนาะเฮาก็สิมาเฮ็ดกินปิ้งปลาตำมะหุ่งเนาะทุกคน ไผเฮาก็ลุกเป็นถ่านแห้งแต่เนาะทุกคน แบตน้องเตยก็สิเบิดเลยทุกคนเลย
พอแล้วพอแบตยัง 70 80
เฮาก็สิมาเฮ็ดกินเนาะบัดนี้ฮะ น้องเตยก็หากามาแต่เอาเกลือเนาะทุกคนแต่เที่ยงเนาะ
ทำไมจะแก้เสื้อเลย
นัววะนี่
ข้าผ่าน่ะเอ้ย
ว่าเป็นนัวอะไรกูก็ยังถ่ายในกล้องนะ
ปลาเฮากันนี่
อย่าพ่ออย่าพ่อกูกล้องล่างกูหา
เกลือเนาะทุกคน
มาเฮ้ย
มีตำมะหุ่งนำไฟก็เป็นถ่านแห้งๆ
เจอกันสบายกันเองเด้อโอ้
ไปดี
สบายกันหมดทุกคนนั่นแหละเสืออีน่ะ นั่งลงเฮ้ยนั่งนั่งเองจะเอาที่นั่งเด้อ เออ ไป
ไปใหม่มึง
ไพ่ใหม่มือ
เฮาก็สิมาปิ้งปลาเนาะทุกคนบัดนี้ค่ะ
เจ็บ จับใส่นากูจับใส่
นี่รถลำดับ
เฮ้ยบางกล้องเองได้เตย
แดดแดด
พี่น้อง
แดดว่าไปแล้วบัดนี้
นี่ปลาของเฮาก็ได้นี่พี่น้อง
ไพ่ใหม่มือ
นี่พี่น้อง
ไพ่ใหม่มือนี่พี่น้อง
น้อง พี่น้อง ให้ไม่ก้นก็ได้
แหมทั้งหลังนี่ก็พอแล้วทุกคนเอ้ย
นี่พี่น้องปลาของเฮา
บ่พูดลีเนาะ
งามมาเลย งามมาเลย มันมีสามมุมพี่น้อง เห็นปะ
กล้องคอยน้องล่าจึงดอน
โอเค
บ่เห็นอีเตยเห็นแต่หัว
อย่ามันเองจะไปหา พี่น้องต่อไปเฮาก็สิไปหาตำมังผงเนาะพี่น้อง อันนี้กับปลาของเฮาที่เฮาได้นั่นเอง
เขาก็สิเขาเผาปิ้งเด้อเขาเผาปิ้งเด้อโบเอือบแล้วนะโบ
เอือบแล้วนี่ค่ะ
เห็นปะ
เอือบเลยเด้อตอนนี้ก็สิมาปิ้งเขาเผาปิ้ง
ไผ่กับซุกไว้อยู่ดอกทุกคนเพราะว่ามันอนนาแห้งเนาะ มันเป็นถ่านแห้ง
สบายดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี
จ้างนะใช้เรียกจ้างดู
FC ทุกคน
ไม่ได้ยัง
พ่อกับน้องภาษา
ใช้เรียกจ้าง
ได้สื่อไปแล้วบอลบ่มีไหมอ่ะอีกเนาะบิว
เฮ้ยตายแล้วนี่เก่าจ้าต่อ EP 2แต่ว่าตอนย่างงมปลาแล้วมาเห็นกินแล้วพี่น้อง
เฮาก็สิมาย่างปลาเนาะนี่ค่ะ
น้องเตยจะมานั่งข้างนี้น้องเตย
ข่อยก็ได้เปลี่ยนเสื้อแต่ว่าก็เปลี่ยน
เอ้ย
โอ้ยบุยบุย
ที่เก่าเนาะ
แปลเวอร์
ลงไปเอาเด้อ
เพราะว่าเขาซื้อเสื้อกับมาพี่น้องนี่เขาก็ใส่ส่งเนาะ
เอามาลงน้องตัสลา
น้องล่ะเพิ่นก็ตำบักหุ่งน้องนี่น่าแล้วน้องสลายปิ้งปลาวนไปวนมาเนาะพี่น้อง
โอ้ยหัวแฮม
ปิ้งด้วยพี่น้อง
คาราบาวก็เถอะ
เอามาใส่เบิด
ว่าได้
ปิ้งป่า
ตายเนาะ ดึกไปเฮี้ยงช่างดึกลอย
เออปลาบ่ตายมันก็หัดนั่นแหละ
อ้ายแฮมแฮมแฮม
บิวบิวบิว ตัดกล้องกันเลย
เดี๋ยว
แฮมอะไรพี่น้อง
ทำบ่ได้
มาเบิ่งผู้สาวตามมาหุงเนาะพี่น้อง
มันบ่ตายมันเค็มมันจางมาแล้วโอ้ย
น้องหล่าสาวลาว
ผักเทียมพี่น้อง
ใส่เกลือเพิ่มเด้อป่าค่ะ
ใส่เกลือนิดหนึ่ง
ทอกมันไม่น้ำมันฮะ ใส่เกลือเพิ่มรสจางแน่นอนนี่ค่ะ
ปาด
อุ้ยลมพัดหนาวแต่พี่น้อง
น้องลาคนตามมาหุ่งเด้อ
เบิ่งในกล้องจับก่อนฮะ บอหมายถึงว่า YouTube ไง
ซ้ำดาราคนหนึ่งเลยบอ เอามาแน่
ทางหลังบุกกระปิ่งปลาอยู่ทุกคน
เอาทอกข้างหน้ามาเต้ยเอ้ย เอาเกลือมาเลยเค็ม
ตำมังหุ่งอยู่ป่าอยู่ดอน
เออ
เฮ้ยมีดเฮ้ย
มาเป็นยังมาเป็นยังปิ้งปลาเด้อพี่น้อง
มีดเฮ้ย
เค็มจะแซ่บเค็มจะแซ่บปิ้งปลาเค็มจะแซ่บ
ปลาเอื้อมเกลือ
แค่อันนั้น <laughs> แคบน้ำอะไรเองกะ
มีดใช้มีด
มีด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 บ่โห
มีดนะปูมีดอยู่พุ่นเด้อ
มีดมีดมีด
เขาสิมาเบิ่งทั้งล่าตำหุ่งเด้อพี่น้อง ปลาเผาบนน้ำผึ้ง
เอ้าโลกอะไร
งูใช่กินปิ้งปลาเหมือนกันพี่น้อง
ชลาชลายบ่เป็นของมัน
กดดังด้วยพี่น้อง
เบิ่งสาวๆตำหุ่งกันเลย
ปลาที่ห้า
อะไร
มีใส่มียังรีดอยู่
ไว้อ่างหัวมันเนาะ
มาหุงเฮาสิหน่อยเนาะ
พี่น้องเอ้ยกล่องเรียนละซ่ายอยู่ผู้ ทางนี้น่ะเพิ่นหากนมาแต่เอาหัวสิไข่เนาะทุกคน
น่าจะเอาหยัดกระปากปลานี่บีมนี่มันหยัดกระปากมันบ่
เพราะยังได้เห็นอยู่ตัวนี้จู ตัวนี้ยังได้เห็นอยู่นี่
<laughs> ปิ้งปลาเฮาก็บ่ฮู้สิได้กินหรือบ่มีแต่ตกขี้ดิน
มะพร้าวพี่น้อง
มะกอกมะกอกมันยังบ่นั่น มะกอกเขาจะใส่หน่อย
ตำมะหุ่งพี่น้อง
เอามาหุงไปเลย ตำมะหุงให้อยู่นาเด้อ ตำหุงยังให้อยู่นาบรรยากาศอยู่ให้อยู่นาคือเก่าพี่น้อง
หนาวพี่น้อง ขอโทษ ขอโทษหนาว
ทางนี้ก็ปิ้งปลาอยู่
มาเด้อกินพอแล้วพอแล้วเสียมากอกเสียนี่ นายฟ้าปากครบใช่ไหมพี่น้อง
บางคันตำมันจริง
มะกอกดิบแต่มันแซ่บเด้เขาใส่
พี่น้องคันแห่นก็ใส่ที่ไม่คนกินเอาไว้
ตกมาเลย
สิมาแซ่บปิ้งปลาไปหาปิ้งปลาก่อนพี่น้องปลา
สิได้กินอยู่บ่ปิ้งปลานี่มีแต่ตก
ไปที่ล่างพักเด้อโอเค
อ่อนเลยครับ
ไปล่างมาเลยพักกาดขาวก็ถือมาสามใบ
ไฟแห้งโหดเนาะ อ๋อมาไฟมันแห้งเหรอ
ไฟแห้งมันไม่อยากซุปมันอยากอันนั้นใหม่
มันบ่แซ่บ
แค่ทำไม
จะหูบ่ว่าเป็นยังข่อยจังรักตา ปากข่อยเปื่อยข่อยกินมาได้ มีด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  ยก
ก็ช่วยรีป่านี่
มัน
มันสุกหรือมันใหม่
ไฟใหม่พี่น้อง
โอนใหม่แล้ว
เผาไฟใหม่จับปลาทางเฟรมเผาทับนะคะสองสามอันค่ะเผาเผาว่าตามนี้นะพี่น้อง
ผู้สาวล่างพัก เอามาเป็นมือกล้องพิเศษมื้อนี้
แม่ยังเขาอยาก
ปลาไปเฮ้ย
แข่งกับไฟ
ตายแล้ว
เนี่ยมาก็ดีใจกัน
ไฟส่งกัน แค่
ตู้ไปสีล่าง
ปิ้งปลาก็ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยปลาตาสิได้กินอยู่บ่
เฮ้ยโทษทำไมสวน
มันอนาคต
เขี่ย
ถ้ากันไล่อะไร
ซีมตำมะหุ่งกับพี่น้องเผ็ดสุดยอดแซ่บ
อันปิ้งตาก็ไม่ได้เป็นแต่เรืออ้อยมันเป็นตะกินใด
นี่ทุกคน
ตับ
ดำ
บรรยากาศ
หิวเข่าวบ่แม่นหยังดอกอันนี้ค่ะ
ปิ้งปลาก็มันเป็นเรืออ้อยเด้อพี่น้องดำปื้อปื้อ
เข่าเลย
โอ้ยเบิ่งมี
เฮ้ยพี่น้อง
ผิดเออ
ตั้งกล้องไว้เด้อ
ที่หน้าตำหุ่งเฮา
โอ้ยปลาขอใครได้เนาะ
ค่อยค่อย
เล่มหน้าของเนาะ ไปเอาเข้ามาจับ
ปลาเขา เป็น
โอ้เขาจะที่อ่ะ ก็อยากทุบๆนะ
ประเภท
อย่าจับมันฮ้อน
เอาเข่ามาจ้ำพี่น้อง
บัดเอาออกมาทางนี้
เฮ้ย แตกเลยเนาะ
หิวบ่แม่นหยังดอกอันนี้ค่ะ
มันเปื้อนอันน่ะเปื้อน
มีแต่หมดเข่าก็ได้
เขากูนี่แหละเหนียวเขาเย็น
ใช่มีดได้บิว
จ้ำนี่
นะอันนั้นไม่
ไม่ใช่ว่าเห็ดอันอ่างเมื่อกี้นี้
กินแบบธรรมชาติเนาะมันก็ได้
ปลา บ่แซ่บเลยเออบ่ลี
หิวข้าวแล้วทางนี้ค่ะ
เอาเสียงหยัดเข้าปากปากก่อน
เอาโกย
เป็นอะไร
ล่างมือที่ท้ายอะไรเนี่ย
คือบ่บอกกัน
พ่อนอะไรพี่น้อง
มันใหม่เว้ย
น้องเตย
ฮะ น้องเต้ยหิวข้าว
เอาไป
เล่มกกกระแสบคือกันนั่นแหละ
โอ้ยปลาเฮาก็ได้ คุณอยากเข้ากัน
พันมือจะคอก่อนเลย
เป็นบ้า
ก็อยากเอามันอยากเข้าปากปลา
พอแล้วทุกคนจะมาต้องห้า ปิ่งปลากับมาดำเนาะพี่น้อง ยังไปสุกดอกไผ่ลวกมันเลยดำ
เรื่องไม่ใช่น้ำ
แต่เหมือนว่าเราจะพาเตะต้อง
พริกเด้อเฮ้ยอันนี้บ่ลีได้
อ๋อต้องเป็นของกู
ตายยังไก่ค่ะโบ
โบคือบ่ปลางานโบมันคิวไผได้โบ
เพิ่นเอาอันน่ะหยัดใส่
อ๋อ
หัวที่ไข่หยัดใส่มันจังหอมเนาะพี่น้อง
ได้ค่ะ
อ้าแหมเลยเลย ควันกุ้ม
มันเป็นตากินอยู่บ่มื้อนี้
ไม่นี่ก็ไม่น้ำอยู่
กูว่าแล้วผูมันอยู่ผู
ทรมานอันนี้เนาะได้ปลามาแล้ว
โทละมา
กล้องลำล่ามเลย นี่ปลาคอใหญ่เฮาเนาะ
สปตีไปเลยเนี่ย
เตรียมถิปลาปลากระไพมันแห้งมันจนใหม่เนาะใหม่มันสุกซะ
มันทรมานเลยพี่น้อง เออเป็นอยู่นอกแหละ เออมาว่าสิมาครีมขกเข่า ไปวะ กูเต็มสิเอา
พันตัวเองอยู่เนี่ย
นี่เป็นขกพี่น้องเอ้ย
นี่กับปลาดุกกับปลาโข
แซ่บบ่น้องพัชรา
อ้าว
คนเล่มตำมะฮุงเฮาพี่น้อง
มาเริ่มห้ามหมูยังมากินข้าวมากินหาพี่น้อง
เออบ่ไปเบิ่งจะกิน
นั่นแหละเนาะ
หมูยังมากินหาก็มากินหา
เติมมาเด้อ
กิน
ป้าโทรปุก ป้าผู้สาวพี่น้อง
จุดบ่อนจำ
กินเผาเด้อ
ดอกของ
ปลาเข้ามาแล้วพี่น้อง
เอากินอิ่มแล้วหนังเบิ่งหมูกินบัดนี้ค่ะ
อิ่มเลยนะ
นั่งแล้ว
คือว่าอิ่มจ้ะ
ไฟแห้งโพดนี่ค่ะ
ควันน่ะ โกยซุปพอดปาก หยุดก่อนก็ได้ของเต็ง ไปหุ่มให้เด็กนำเลย
เนี่ยป่าเนี่ย
เออเจ้าคือบ่บอกก่อนว่าเจ้าถ่ายรูปคลิปนี่ มาเด้อพี่น้องมากินปลาแล้วมาเอาเด้ออยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าจ้ามานี่
นางไม่สิถ่าย
ไหนมันได้ไหม เต็งที่ถ่ายคือน้ำพกเต็ง
อันโพดโพดเด้อป่านเด้อเมื่อยอดเมื่อยทนเลยเด้อพี่น้อง
ปลากับปลาซุกเกลือแล้วพี่น้องดำปื้อ
อันที่มาถ่ายรูปเป็นจังซี่เลยนะ
สุกแล้วพี่น้องนี่ก็ใส่หนีเลยเนาะบ่ได้ใส่ถ้วยใส่ซ้ำ
บ่เต็มใจที่ผู้อันที่เอาปลาลงนี่บ่เต็มใจปานใดบ่เนาะคือว่าทิ่มอึแม่นอยู่บ่วะปีปลานี่พี่น้อง
แ
เบิ่งแน่พี่น้องดำเท่าใด ไฟแห้งเนาะ
พยายาม ชี้ให้เบิ่งนะ
ซีมตรงนี้น่าซีม หิวข้าว
แซ่บ
น้องเตยก็สิซีมนะทุกคน
เดือดแห้ง นี่
ครับ เห็นกันเอง
เรื่องคอยอยากซีม
ตำมะฮุ่งก็เอามาพี่น้อง เมนูอาหารมื้อนี้ปิ้งปลากับตำมะฮุ่ง
มีนูน่ะ มี
ใช่แล้ว
หน้ากล้องดูนะ
เผาดีๆเด้อตรงไหนทางลังสวบไปกินได้ค่ะ เด้เด้เด้
ได้แล้ว
เซ แซ่บบ่
แซ่บ เบียร์แซ่บไปแล้วมันจะคมๆอย่างนี้
พอขอไปดูทุกคน เฮากับสิมากินกันเลยเนาะพี่น้องวันนี้เพราะว่าหิวข้าวแห้งเลยพี่น้อง
ประมาณ
กินแบบ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเลยเนาะพี่น้องแก้มนองเลยมื้อนี้ค่ะ
เออลืมถ่าย
ดิน
พี่น้องมากินข้าวเด้อวันนี้
ตำมะฮุ่งพี่น้อง
อยากเข้าเด้อ
แซ่บเลยพี่น้อง
ปิ้งปลาไม่ใช่ปิ้งกบเด้อพันเด้อ
เบิ่งหน้าแต่ละคน
ตัวเพิ่มปิ้งปลา
พี่น้อง
แค่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยผู้ นัวคัก
พากันจะกินข้าว
หิวข้าวแม่นยังดอก
ค่ะ อย่างที่หรอ เหลือจนค่ะ
มาพี่น้องมา ตำมะหุ่งพี่น้อง
ทุกขักเลย
มันบ่ชุกผักมาขอหัน
ปิ้งปลาคอยใหญ่พี่น้อง
อันแปะไงมันไม่ได้ซ้ำ
เอาไปแปะใหม่แปะใส่กันนะ
มันไม่ได้อะไร กินข้าว
น่านายลูกดู ปิดเลย
มาพี่น้องมานี่ปิ้งปลาพี่น้อง
เดี๋ยวลาตั้งให้เด้อมันจะเอาหน่อยเด้ออันนั้นมันมีอ่ะ
เออค่ะ
มันต้องเอาตัวสูงขึ้น
พี่น้องปิ้ง
มันหอดทะเลนะ คือแหนนค่ะ
มันไหน
เอาตัวใหญ่ขึ้นมันจะบอกนั่นนี่มันอยากล่มหรือมันยันนี่มันหัก คนหน้าคุณเอาไปถ่ายคลิปเด้อ
นะ ไม่ขอเฉลี่ย
ใครจะดีซื้อของกล้องให้แน่
ขอบคุณข้างกล้องเนาะ
อืม
ก็มานั่งถ่ายกับบ่เห็นตัวเองเนาะพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้อง
ซื้อของเองให้น่ะ เอาลงแต่เอา กล้องจะ
มันพูดอย่างนี้
เพชรอะไรพี่น้อง บ่มีน้ำกินเนาะพี่น้องเสื้อผ้าแห้งทางล่างผู้ก็ง่วนน้องเตยมาเลยเนาะมาแต่โคกเลย
มันลงเตย
เดี๋ยวมาคุยหล่นแล้วบ่
เพชรพี่น้องบ่มีน้ำกิน
แต่มาโอ้ยอ่ะเฮลิตุนฉันนะ
ตำหุ่งกะเรือแต่น่ะ เรือแต่แมงวะมะกอก
อะไรมาอะไรอ่ะคาร์บอนมาเสร็จ
เอาเหลือลูก
มันเนี่ย
อันนี้จำงานเนาะ ลองแล้ว นี่จำงาน
สิเบิดเลยพี่น้อง บ่มีน้ำกินมัน
โอ้ย
บิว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 
มานั่งอีกไหมเอ่ย
ถูกแล้ว
ทุกเลยเนาะมันเป็นนะ
พี่น้องน้องเตยตองปลาปลาคอใหญ่
ถูกแล้วประเด็นฮะ
ทุกประเด็น
พี่น้อง
ว้าว
ปลาคอใหญ่นี่สุกแล้วบ่เฮ้ย
มันแห้งได้เตียงตู
ลงเอาให้ นายเอากล้องมาให้หน่อยนะ
ยังบ่สุกพี่น้อง
นั่งเหรอ
นี่น้องปลาดุกเขาสุกแล้ว
นี่ค่ะ ว่ามันหิวค่ะ
สุกแล้วนะปลาดุกนี่
แซ่บมากเลยเนี่ย
เบิร์
บ่ทันซุกเลย
นัง
ไม่บีกินแล้วนะนี่
พี่น้อง
ไปกินต่อแล้วพี่น้องมาเลยค่ะ
ตัวนี้นะบ่ใหม่คือตัวเก่าผมจะบ่แซ่บเป็นตัวเก่าแล้วมันบ่ใหม่
ตัวนี้สีแซ่บแล้วเนาะเพราะว่าตัวนี้บ่ได้ใหม่
นะ บ่แซ่บ
โอ้ยแบต 10% พี่น้อง
อ่ะแซ่บแซ่บ
สิได้จบคลิปเลยเนาะพี่น้องวันนี้หาแบตน้องเตยเบิดเลย หือภาพหือภาพอยู่
ถ้าเราทำอะไรเป็นหน้ามันตายนี่หน้ามัน
นี่พี่น้อง
ตั้งใจกินเลยเนาะ
ตัวนี้บ่ดำเนาะตัวนี้สุก
หัวตัวเองสิตายเนาะ
โอ้แซ่บ
ยอมตายดีกว่าเขามิว
จัดตรงนี้
มันก็ ให้ออกมาหนีจากก่อนนะ
ยอมตายดีกว่า
นี่ทุกคนเบิดแล้วพากันเล็มบาทนี่เข่ากับเบิดถูก
ได้มากเลยอ่ะ
อิ่มมากเลยอ่ะ
ทางพี่กับปิ้งหัวมันเนาะพี่น้องบอกว่าหัวมันบ่สุกเนาะ
แซ่บ
เอาเนาะทุกคนเฮาก็กินข้าวแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้น้องเตยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีบ๊ายบาย